สวัสดีครับผมเราอยู่ในเกมSCP 3008นะฮะ ก็จะมาเอาชีวิตรอดนะวันนี้ คลิปสั้นๆนะ เราจะมาเอาชีวิตรอดกัน สักประมาณคืนสองคืนก็ยังดีฮะ ในการเอาชีวิตรอดเนี่ยผมแบบว่าเป็นลูกพี่ของแบกิวเองนะฮะ แบกิวนี่ความจริงเป็นลูกน้องผมเองนะ แล้วขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องหาอยู่ที่โล่งๆไว้ก่อนนะฮะเพื่อดูสถานการณ์รอบข้างนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันมืดนะ มืดมืดชิบหายเลย แถมยาอาหารก็ไม่มีด้วยนะตรงนู้นก็ไม่มี อาหารหายไปหมดเลย ผมไม่เจออาหารไม่แต่เดียวเลยครับท่านผู้ชม ตู้เย็นเปิดก็ไม่ได้อีก จะว่าไป มันเอาอะไรฟาด SCP ได้ไหม แถวนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะ เราไป เดินหาของกันดีกว่าจะเดินวนมาทำไมเนี่ยฮะปะโถเอ้ย เอาล่ะขั้นตอนแรกเราเดินไปเลย ก่อนที่เราจะเดินเนี่ย เราต้องหยิบไฟก่อน ติดแบบว่าไฟติดด้วย โอเค ให้ไฟมันส่องนะ ไม่เจออะไรเลย โอเค ไปกันดีกว่า เฮ้ย เจออ่างอาบน้ำด้วย แต่มันเปิดน้ำไม่ได้ปะโถเอ้ย ห้องครัวแต่ไม่มีอาหาร สิ่งที่น่าจะน่ากลัวที่สุดก็คือ SCP เพราะแม่งทั้งเกมก็มีแต่ SCP แหละ อาหารเราต้องหาอาหารเนี่ยนะฮะ เพราะเราไม่มีอาหารเราก็จะไม่มีอะไรแดก พอเราไม่มีอะไรแดกเราก็จะตาย เพราะว่า สังเกตหลอด energy นะถ้าหมดนี่คือเลือดไหลโพกๆเลย
Run.
ไม่เป็นไรผมแบบว่ามี skill ระดับพระเจ้าจุ ไม่น่าพูดเลยกู เอาเป็นว่าไม่ได้ยินแล้วกันนะแต่ว่ามันหนีไปได้ครับผมเก่งเกิน ทำไมที่มันคุ้นๆอย่างเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอโอ้ fuck เหมือนจะมีคนตามผมมา เขาจะให้ผมมาส่งร้ายด้วยนะ เขาจะ โอ้ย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 แล้วเราก็ต้องระวังนะโอ้ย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 เจ็บโอ้ยโอ้ยอย่าตีกู <laughs> เนี่ยคือความโง่ของ SCP ไอ้โง่ <laughs> แค่ผมอยู่ตรงนี้มันก็ทำอะไรผมไม่ได้เลย จำไว้นะ ตรงนี้มีประโยชน์ชิบหายเลยนะ นี่ไฟมาหนึ่งอันก็พอฮะ อะไรมันไปยังวะ เอาไปได้ไปได้กันไปไปไป โอเคถ้าเราไม่ไปเราก็จะตายแล้วเนี่ยฮะ ไฟนี้ก็หมุนยากเกินไป เฮ้ย เสียงใกล้ๆเอ้ยใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวคน ตรงไหนวะ เฮ้ยนี่คน เราจะพาไปที่หาไม้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยทุกคน
Excuse me, the store is now closed. Please exit
มันเข้าบ้านไม่ได้วะ เออเอาแม่งขังตายเลยนี่ว่า
store is now closed. Please exit the building.
อ๋อโอ้ยเอ้ยเอ้ยขออยู่ที่เพื่อน เฮ้ยแต่ว่า SCP ไปไหนวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันไม่ได้อยู่บนกล่อง เฮ้ยแต่ว่าตอนที่เรามาแล้วเราเจออะไรนะอาหารใช่ไหมครับ ไปเอาอาหารก่อนไป ไม่งั้นได้ตายแน่กู ถึงมันจะ60กว่าก็ทำเถอะ วางก่อนอุ้ยฮอทดอก ฮอทดอก อุ้ยโอ้โหตอนเช้าแล้วทุกคน แต่ว่าผมว่าน่าจะมืด เจ้า ข้าว จะ ตอน แล้วก็คนที่เล่นแบบนี้นะ ใครเจอเนี่ยโอ้โหโคตรดีเลยนะของดีมากมาก ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของเรานะช่วงเวลากลางคืนนะครับ เมื่อกี้เพิ่งหาวิธีเบาเสียงไอ้เพลงตอนเช้าได้เมื่อกี้เองแต่มันไม่ทันแล้ว โคตรน่าเสียดายเลย โอเคเราจะมาลากผีกันดีกว่านั้นเราภาวนานะให้แบบว่า เราไม่เจอผีแบบไม่ตาย เพราะว่ามันอันตราย เสียง นะครับมันล่อผีเต็มๆเลยฮะ
Excuse me, the store is
ไหน
closed. Please exit the building.
ตามมาตามมา
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
โอ้ ช่วยฉันด้วยฉันกำลังโดน SCP
Excuse me, the store is now closed.
โอ้พระเจ้า ช่วยฉันด้วยสิ
Please exit the building.
ฉันขออยู่ด้วยฉันขออยู่ ด้วย
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
ไอ้เชี่ยคนเหี้ยเลย มีอะไรกินไหมเนี่ยเฮ้ยทำไม SCP มันเข้าไม่ได้อะทุกคน
Excuse me, the store is now closed.
เดี๋ยวทุกคน
Please exit the building.
ไอ้เชี่ยโคตรเหี้ยเลยทุกคนจริง
Excuse me,
เอามึง เอาขังตัวเองอ่ะทุกคนดูดิ
the store is now closed. Please exit the building.
ปิดดิปิดปิดโอ้อะไรวะมีโอ้ย หาเว้ย
Excuse me, the store is now closed.
เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิดอย่า ปิด
Please exit the building.
ไปแล้วไปแล้ว
Excuse me,
ไปหมด
the store is now closed. Please exit the building.
บ้านแตกบ้านแตกเรายังเกมไม่
Excuse me, the store is now closed.
เราต้องทำ
Please exit the building.
โอ้โอ้เช็ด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 
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
ตาย
Excuse me, the store is now closed.
เฮ้ยทุกคนตายตายกูตาย
Please exit the building.
ตาย
Excuse me, the store is now closed.
อย่า ตาย
Please exit the building.
ไอ้เหี้ยกูตาย ตายเฉยเลยตู เราแกล้งข่าวเราตายเองซะงั้นโอ้เราปิดไม่ทันนะครับทุกคน โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะพระเจ้า มันเกิดอะไรขึ้นกัน เมื่อกี้ปิดประตูปิดทางนะไม่ทันนะครับท่านผู้ชมมันไหวตัวทันนะ SCP โอ้โหมันเข้ามาไม่ได้ด้วยนะประเด็น โอ้แย่มากเลยเรามาอยู่กลางสี่แยกของเราเหมือนเดิมนะ สี่แยก โค้งมรณะนะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ มาเกียนกันนิดนึงนะครับทักทายกันนะวันนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ทักทายเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วก็ ระวัง SCP 3008 ครับบางทีผมอาจจะไป